สวัสดีครับ พบกับผมท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำคลิปท่องเที่ยวทางภาคเหนือตอนบนนะครับ รอบนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว2จังหวัดนะครับ มีจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยานะครับ มาเที่ยวที่แรกนะครับ มาที่วัดห้วยปลากั้งนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบล ริมกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ถ้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมนะครับ ถ้าในคลิปบางส่วนนะครับที่ผมรีบพูด ฟังไม่รู้เรื่อง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาด ภาพอาจสั่นไหวก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ถ้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมนะครับ ครับข้างในวัดนะครับก็จะมีบริการรถรับส่งฟรีนะครับ เพื่อขึ้นไปสักการะ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับและรวมไปถึงชมวิวด้านใน องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็บริการฟรีนะครับ ตอนนี้นะฮะก็นั่งรถบริการรับส่งฟรีนะครับ ครับก็รถก็จะพาส่ง อยู่ตรงด้านข้าง องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็ตรงด้านข้างองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็จะมีห้องน้ำแล้วก็ ร้านขายของที่ระลึกนะครับรวมไปถึงคาเฟ่ร้านกาแฟด้วยนะครับ ครับก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับ ขออนุญาตถ่ายบริเวณด้านนอกองค์เจ้าแม่กวนอิมก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปเยี่ยมชมด้านในองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ พระโพธิสัตว์ กวนอิมปางพบโชคนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะขึ้นลิฟต์ไปชมด้านในนะครับ ก็จะมีน้องๆพนักงานนะครับ คอยกดลิฟต์และอำนวยความสะดวกให้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ มาชมภายในประติมากรรมนะครับ ด้านหน้านะครับก็ จะเป็นหน้าต่างนะครับ ประตูมังกรนะจะมีภาษาจีนอ่านคำว่าหลงเหมินนะครับหลงเหมินนะฮะ ก็จะมีตัวอ่านพินอินนะครับ แล้วก็โทนเสียงนะครับ อันนี้ใช้โทนเสียง2นะก็จะเห็นตัวเมืองเชียงรายนะครับ ก็ด้านหลังนะครับก็จะเห็นตัว ชุมชนห้วยปลากั้งนะครับ รูปปั้นพระโพธิสัตว์กวนอิมที่มีขนาดสูง 69 เมตร เกือบเท่าตึก 25 ชั้น ตาม องค์พระ จะมีการติดตั้งระบบขึ้นลงด้วยลิฟต์เพื่อให้สามารถขึ้นไปดูทิวทัศน์ของเมืองเชียงราย จนมีวิศวกรท่านหนึ่งจากกรุงเทพ แจ้งความประสงค์ที่จะสร้าง จากนั้น ได้พบนักธุรกิจชาวไต้หวันชื่อ เฉินเซียนเปา ได้สนับสนุนงบประมาณในการสร้างเริ่มตอกเสาเข็มเมื่อวันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2550 ครับพาเพื่อนๆมาเที่ยวต่อจากวัดห้วยปลากั้งที่ จังหวัดเชียงรายนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวที่วัดศรีคงคำนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา วัดศรีคงคำหรือวัดพระเจ้าตนหลวง พระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญสังกัดมหานิกาย ภายในวิหารประดิษฐานพระเจ้าตนหลวง เป็นพระประธาน สร้างขึ้นในรัชสมัย พระยายอดเชียงราย กษัตริย์ลำดับที่ 10 แห่งราชวงศ์มังรายนะครับ
พี่น้องครับเราชวนกันทั้งวัน เพราะว่าวันเวลามันเร็วนะเผลอแป๊บเดียว4 โมงแล้วพี่น้องนะ เรา4 โมง 4 นาทีแล้วเด้อนะครับ
ครับหลังจากไป สักการะพระเจ้าตนหลวง ก็พาเพื่อนๆมาที่ อุโบสถกลางน้ำ ศิลปะแบบล้านนาประยุกต์ สร้างปีพ.ศ. 2528 รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2529 ตัวอุโบสถสร้างยื่นเข้าไปในกวานพะเยา ด้านหน้ามีทางเดินเชื่อม ภายในมี จิตรกรรมฝาผนังของ อังคาร การยานพงศ์ ศิลปินแห่งชาติ ซึ่งเสียดายมากนะครับ ด้านในอุโบสถกลางน้ำก็ ไม่ได้เปิดเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ก็มาชมรอบๆอุโบสถกลางน้ำนะครับ ซึ่งด้านหลังนะครับอุโบสถกลางน้ำเนี่ยก็จะมี กวานพะเยานะครับ ก็ก่อนจะปิดคลิปนะครับ ก็จะถ่ายบรรยากาศกวานพะเยานะครับ ถ้าในคลิปบางส่วนนะครับที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดภาพอาจสั่นไหวก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมขออธิบายคลิป สิ้นสุดแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามคลิปท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe มานะครับ